ควายบ้านเต่านอนะครับบ้านเต่านอ อ๋อผ่านมาพอดีบรรยากาศนะครับผม ผมพ้อกับ ควายเถิกใหญ่นะครับควายเถิกใหญ่ นะครับ ปึ๊บ หมูใหญ่คักครับ สูงใหญ่นะครับสูงใหญ่ยะงามอยู่เดะครับ ในสายตาผมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกันนะครับผม ได้ล่ะอีพ่อไปทางใดล่ะ อ๋อก็เอาควายมาอย่างเดียวเลยแม่นบ่ครับแม่ วัวด้วยบ่
เป็นกล้วยเหรอน้องก็
พ่อมาแต่ไสพ่อมาแต่บ้านใดนี่ครับ
มาเจอกันนี่หลงมันมันห้อง
น้ำพองเรานี่เนาะ
แม่น นี่พอเตี้ยชุมแพ
อ๋อ ฮ้อยหยังน้อนี่ฮ้อยหยังน้อนี่
พอเตี้ยชุมแพ
พ่อเตี้ยชุมแพนะครับผม
อ่า
นี่เลยนี่เลยควายอีพ่อแม่โตครับมื้อนี้
ไว้มาสามตัว
อันนี้เปิดเท่าใดครับผม
สองแสนห้าตัวนี้
สองแสนห้า เล่าใดเล่าใดพ่อ
ลูก หลานเงินอุทัย
หลานเงินอุทัยนะครับผม หลานเงินอุทัยนี่เป็นลูกตัวใด
ลูก ไอ้ เพชรเขียว
เพชรภูเขียว
ตอนเป็นลูกเงินอุทัย
ควายควายเรามาแต่ไสควายพ่อ
ลูกเขาเนาะ
อ๋อซื้อมาอีกเทื่อหนึ่ง มีใบมีหยังเนาะพ่อเนาะ
ที่ไปก็เขาทับสูตรเลย
บ่มีใบแต่ว่าอ๋อแต่ว่าโอ้อยู่ๆๆลูก
เขาทับสูตรเลย
โอ้ใหญ่คักครับผม
สามปีแถวคู่เดียว
สามปีแล้วพ่อนี่
สามปีแถวคู่เดียว
โอ้สุดยอดเลย
เฮ็ดเฮ็ด
พอนะครับ ถ่ายไหม
อ่ามีพ่อว่าเดี้ยวไว้ครับ
โอ ย อยากมีเงินเด้เนาะ
มันก็เลย หรือขายผู้ซื้อก็ขาย
ใส่เลยเหรอนี่ราคานี่
นี่ราคาบ่แพงหรอก
มักแรงมักแรง
กันอยู่ฟาร์มเขาบ่ได้ราคานี่
สองแสนห้าต่อรองได้พู้นเด้อ
งาน
เออ
แม่ก็ขายมาดี
พู้นน่ะครับผมโอ้ยใหญ่คักใหญ่คักคุมฝูงเด้เนาะ
เฮ้ย แม่มันออกจาก เสียของน้องบัวลำพูเลย
ได้ได้ไปคุมฝูงเนาะพ่อเนาะเอ้
แม่
ย
กล้วยกำลังกำลังขึ้น
กำลังขึ้นนี่นี่เบิ่งทรงเพิ่นอยากห้าวๆจักหน่อยนะครับพี่น้อง สวัสดีนะครับกดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดควายนะครับผมบ้านเต่านอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
ในตัวนี้ในสูง
อ่า อยู่
ร้อยห้าสิบกว่า
มีเบอร์โทรบ่อีพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองแปด
สองสองแปด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
สามเจ็ด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
พ่อเตี้ยชุมแพ
พ่อเตี้ยชุมแพนะครับผมอ่าไปถามหาอีพ่อก็ได้
ลูกอยู่สองตัว ลูกไอ้หลานปานทุนกันนี่
เลยร้านปันสุรินทร์พ่อ
อยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้านไปเบิ่งอยู่บ้านก็ได้ติดต่ออีพ่อได้นะครับผม
อยู่บ้านเหลืออยู่หกตัว
ไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะครับ
ลูกก็จะเล่นแต่กำลังจะออกที่สุด
มีลูกเจ้าเจริญพร้อม
กำลังจะออก
อ๋อกำลังจะออก
เขาจะออก
อันนี้อันนี้ควายกี่ปอเฮานี่บ่
อันนี้คือบ้านเขาเลยนะ
ควายบ้านๆเนาะ
เอออันนั้นจังมูลาครับไอ้นั่นไว้นั่น เป็นลูกทอดมูลา
อะไรมูลาพ่อ
นี่นี่แม่นแม่นั่ง
แม่นางพุ่นน่ะ
หกหมื่น
แม่วันนั้นห้องหกหมื่น
เนี่ยเออทับไอ้
อ๋อนี่แม่นี่หกหมื่น
เออแม่นี่แม่นี่สี่หมื่นนี่ ก็เจ้ามาเบิ่งสวยครับ
ควายจักปีแล้วเนี่ย
ฮะ
ควายจักปีแล้ว
เพื่อสองปีกว่า
อืม
ไปลงไปกินยาเราปล่อยไปเลยมันหูจักมองเลี้ยงนี้ดอก
เอ้า อั่น อันนี้คือตลาดเปิดปิดแล้วบ่ครับหรือจั่งใด
แล้วเจ้าเลือกเลย
เอาเลิกแล้ว แต่กี้ควายหลายกว่านี้แม่นบ่ตอนมื้อเช้านี้
แม่น หลายก็ดีแล้ว
โอ้ ผมมาบ่ทัน เขาเจ้าสิมีทุกมื้อบ่พ่อ
นี่แต่วันอาทิตย์
มีทุกวันอาทิตย์แม่นบ่
เออ
อ๋อ
มือเอื้อนนี่ก็ไปวันเราทั้งงามเลยจังน้อยเลี้ยงกัน
ไปบ้านเรานางาม โอ้ เพิ่น เพิ่นเก็บควายไว้แล้วครับ ตลาด ตลาดวายครับผม
ไปละเลิกแล้ว
โอ้ มาบ่ มาบ่ถูกจังหวะครับผม
เลี้ยงมา
นี่บ่รถอีพ่อ
แม่น
ใส่ได้จักตัวนี่
ได้เจ็ดแปดตัวอยู่
โอ้
แม่นเบิดละทุ่มงัวทุ่มไฟมันนี่
ครับ โอ้ มักตัวนี้แรงครับผม
อยู่บ้านก็เหลือหลายอยู่ อยู่บ้านก็เหลือกล้วยอยู่หกตัว
ฮ้อยบ่ได้เหยียบเชือกบ่นี่
ว่าบ่ซื้อมาเลย ก็ได้เหยียบเชือกดอกขายตรง
หลัง อั่น นี่จักหน่อย
เออกล้วยธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติบ่มันกล้วยอยู่ฟาร์มนี่
ครับผม เราก็ไปแก้ไขเอานะครับ ไปแก้ไขเอาพี่น้อง หลัง
นะ
ตัวนั้นจักหน่อยนะครับไปแก้ไขเอา
ยัดยัดยัด
ย่อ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 
หยุดหยุด
พู้น ไอ้อีพ่อพู้น <laughs> กำลังขึ้น
มานี่มานี่มานี่
งอแล้ว งอแล้ว ตัวนั้นงอแล้ว ต้นงอหา งอหาหมู่แล้ว โอ้ย มาบ่ทันตลาดครับผม ตลาดวายแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อ นี่มาบ่ทันอีกแล้ว อันนี้ซื้อบ่ครับนี่ ซื้อเขาหรือเอามาขายครับพ่อ
เอามาขายครับ
มาขายบ่ได้ขายถึงเนี่ย
โอ้ ราคาบ่ได้ก็บ่ได้ขายคือว่าเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ครับ
เอาใส่ข้างใน
ธรรมดา
งัวบ้านบ้านเรา
เป็นหยังมันจังนี่
ฮะ
ตัวอยู่เทิงรถนี่ว่าเท่าใดล่ะพ่อ
ว่ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับ
ราคาเดียวกันบ่สองตัว
ราคาเดียวกันครับ
บ่ เอาราคาเดียวกันเลยบ่
<laughs> ราคาเดียวกัน
ขายเลย
เออ
มันได้ขาย
เอามาวันอาทิตย์ มาทุกวันอาทิตย์บ่พ่อหรือว่า
บ่
โดนๆมากครั้งครับ
พ่อ พ่ออยู่ไสนี่ครับ
อยู่เขาสวนกวางครับ
โอ้ เขาสวนกวางนะพี่น้อง
อาจจะคือบ่ยับขึ้นอีกแน่ของ
มีทุกมื้ออาทิตย์ ผมมาบ่ทัน บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม
ครับ
<laughs> ตลาดวายพอดี <laughs> ครับ
ครับ
โอเคครับพ่อ ขอบคุณครับ
ครับโอเคครับ
จ้า
นี่นะครับผม บรรยากาศ โอ้ มาเสียดาย เสียดาย เสียดายมาบ่ทัน ไปเบิดแล้วควายงาม หมานบ่พ่อหมานบ่
อายุตัวนี้นะ
ครับผม อันนี้
เดี๋ยวกลับมาใหญ่กลับมาให้
บ่มา มาบ่
มามาครับมามา
ควายอีพ่อติครับผมโอ้
แต่ทำไมเราบ่ต้องติดต่อผู้ใดครับพรบางทีมันหอด
ซื้อเขาหรือเอามาขายครับนี่
มันพยอมหอดใช่แล้ว มันต้องกลับมานี่คือเก่า
เอามาขายเนาะอืมเอามาจากตัวเหรอพ่อ
สองตัวนี่ล่ะ
อืม
มันจะมันคือตัว
คือว่าอิด นัก
บักอีบบักอีบ
อิด
อืม
นี่พ่อเพิ่นพาสองตัว
อยู่กับข้างนี่ได้บุ
บักอีบมันหน้ามันอยู่ผิดรถน้องเถอะ
อืมข้างแกงบ้านน้องเก่ง
ครับ ครับนักสีมันละ
ข้างแกงบ้านข้างหมอเขาสิว่าเก่ง
เออก็ บ่บ่ต้องติดต่อผู้ใดพอเขากลับมาครับ มันเขากลับมาแล้วไปรถพื้นบ่แม่นเด้
อันนี้ควายบ้านๆ
มันทาครับ
บอกไม่ได้บอกเขาเรียกว่าตรงนั้น
นะครับ เพิ่นเพิ่นจองแล้วบ่พ่อ
ครับ
เพิ่นมาแท้ยืนบ่
โอ้
มามามาครับเป็นลูกน้องผมนี่ละ
เออ
ครับ พอผมมันขันไปมันก็
ไกลแล้ว
มันมีว่าอยู่ครับสันนิความหมายมันขันบ่มีว่าผมเรียนผมเรียนให้ก็ได้
มาบ่ทันบรรยากาศพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
อืมใช่แล้ว
น้องไม่ป้อมครับ ไม่ป้อมจ้าแกสองกิโลนี่ตัวละสามหมื่น
มาบ่ทันบรรยากาศพี่น้องเอ้ยนะครับผม หลงมาหลงมา มาไม่ทันบรรยากาศ อันนี้งัวในคอก วายแล้ว อันนี้ พันธุ์เนาะงัวพันธุ์ มาบ่ทัน อันนี้งัวกี่ งัวกี่งัวกี่ งัวกี่งัวกี่ สวัสดีครับอ้าย <laughs> นะครับ บรรยากาศ มาบ่ทันตลาด นี่ควายนะครับมันขึ้นรถแล้ว อันนี้ซื้อออกหรือหรือเอามาขายครับ ซื้อเขาหรือเอามาขายอ้าย ซื้อเขาแล้วบ่ครับอืม
สวยงามฟ้าบ้าน ลูกก็เป็นแบบเบิ่ม
ลูกเบิ่มมีใบบ่อ้าย
ไปว่าได้ครับ
บ่ได้ใบอ๋อคุยว่าลูกเบิ่มนะครับเนาะเพิ่นเคลมไว้นะครับ
งาก็เบิ่ม
นี่นะครับผมเพิ่นว่าเป็นลูกเบิ่มนะครับ เบิ่งขาเบิ่งขา โอ้นะครับงามงามงาม
ถ้าบ่ได้สิบเจ็ดห้าร้อยผมบ่ขาย ผมบ่ขายเลยไป
ลูกเบิ่มอ้าย ขออนุญาตนะครับ
เอาเขามาขายเลย
ซื้อเขาเท่าใดครับ ซื้อเขาบอกราคาได้บ่
วันนี้งานแท้เลย
ซื้อเขาราคาห้าหมื่นห้า
โอ้ยไปทักมันมี
ห้าหมื่นห้านะครับผม
เราจะไปจะเห็นมา
ครับ
อยู่ไปอยู่ฟาร์มใดเนี่ยอ้ายไปอยู่ไส
เลย หัวตัวนี้เห็นตั้งแต่มันนี่หน่อยจริงเนาะ
อยู่ นนม่วงครับ
โนนม่วง
ครับ
โนนม่วงอำเภอใดครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเรานี่บ่ขอนแก่นเรานี่บ่ครับ
ครับผม
โอเค
เขาฟาร์มคณิตฟาร์ม
อยู่คณิตฟาร์มนะครับผม ติดตามได้เลย
ฟาร์มพื้น ฟาร์มพื้นน้ำแน่
อ่า เดี๋ยวตามไปครับผม เดี๋ยวตามไป
ครับครับติดต่อเบอร์โทรได้
คณิตฟาร์ม เบอร์โทรครับผม
คารบฟาร์มน้ำเนี่ย
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าสามหก
เก้าสามหก
ใกล้ๆกัน
เจ็ดเจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหกหก
เจ็ดเจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดนะครับผม
ครับผมติดต่อได้
ผมว่าให้ผมเจ้าหัวไว้ต่อ
พี่ชื่อหยังนะครับผม
คณิต
พี่คณิตนะครับผม นี่เลยครับผม
ครับผม
ลูกเบิ่มลูกเบิ่มผู้ใดตามไปเบิ่งหน้าฟาร์มนะครับผมไปตามไปเบิ่งกันนะครับ มาฮอดตลาดวายพอดีพี่น้อง
มันจะมาหงำงัวพี่ไหม
เอามื้อนี้ก็สิประมาณนี้ครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ
ขนาดขนาดว่าไม่ว่าเราที่มาหาเราแล้วก็ต่อย
มีควายจักตัวอ้าย
เขาเหลือสิบเจ็ด
ขออนุญาตเด้อ